ជម្រាបសួរម៉ែបងប្អូនទាំងអស់រាល់គ្នា ជុំកាក់សែមសាយ สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามากินตำกุ้งสดกับขนมจีนนะครับทุกคน วันนี้ก็หิวมากเลยนะครับ ไปเดินตลาดมาก็นี่แหละ <laughs> ได้ตำกุ้งสดมานิดหน่อย <laughs> ទិញគេតិចเนาะ ก็พ่อค้าเขาก็ใจดี เขาก็แบ่งขายอยู่นะทุกคน ก็ไม่ได้ซื้อมาแบบเป็นโลอะไรเงี้ย มาเด้อ มากินนำกันจ้ะพี่น้อง มาเลย มากินเลยดีกว่าเนาะ หิวแล้วล่ะ ตำ ขนาดว่าตำน้ำเยอะนะทุกคน ดูดิ ទឹកបាត់អស់เลยเนี่ย ไม่มีน้ำเลยอ่ะ សាវ៉ាសាក់បកដាក់មានទឹកឡើង មកเด้อ មកហូបផងគ្នាจ้ะបងប្អូន เนี่ย หัวกุ้งนี่ก็ให้มันเป็นประโยชน์เด้อ อย่าทิ้งมัน เสียดาย ของแพงทุกคน ตอนนี้วัดใกล้ๆ เขามีงานเนาะ ฝั่งทองลูกนิมิต ว่าจะไปดูหมอลำทุกคน <laughs> จะไปเต้นหมอลำสักหน่อย <laughs> นั่นตัวเรื่องหมอลำបងប្អូនนะ <laughs> ไม่เอา บัวผันนะครับทุกคน รู้จักเนาะ บัวผันอะไรไม่รู้นะ รู้แต่บัวผันแค่นั้นแหละ ชลบุรีวันนี้ร้อนมากเลยนะ ร้อนแบบ มันจะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ มันจะหมดฤดูหนาวแล้ว เฉพาะอีชลบุรีนะ ถ้าอีชลบุรี វាមិនសូវត្រជាក់ហើយបងប្អូន វាក្តៅខ្លាំង กุ้ง ถั่วพูจ้ะพี่น้อง มาเอ้ยจ้ะพี่น้อง มากินนำกันจ้ะ แซ่บแฮง เผ็ด ឆ្ងាញ់ខ្លាំងจ้า ยังไงก็ พ่อค้าแม่ค้าគេទៅលក់របស់អ៊ីការវត្តអស់เนาะ ទៅតឡាតក៏មិនសូវមាន តឡាតក៏មិនសូវមានរៀនឡា แล้วក៏មនុស្សក៏មិនសូវមានដើរ គេទៅនោះអស់ចាណា งานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดจุกกระเชอครับทุกคน วันนี้ก็มีหมอลำบัวพันธุ์นะ เราก็จะรีบกินแล้วเราก็จะรีบเสด็จไป <laughs> นี่จ้ะ แซ่บมากพี่น้อง หัวกุ้ง บางคนเขาก็ทิ้งนะ บางคนอย่าทิ้งมันเด้อ เนี่ยเอามาทอดอย่างนี้ก็ได้ ใส่รสดีนิด <coughs> ซอสหน่อยก็อร่อยแล้ว แซ่บมากต่อพี่น้อง ตอนปลาร้า ชอบฉีกเนาะ เฮ้ยปะเทาะ มาเด้อมากินน้ำกันเลยจ้ะพี่น้อง ครับสำหรับยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอานายบอสพากินด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ